เดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปดูรถอีกคันหนึ่งที่ผมได้มาฮะมันมีพี่ชายผมที่อยู่พัทยาเขาบอกว่าเต้เอารถคันนี้ไปขายเถอะพี่อ่ะ ดูเรามานานละแล้วก็รู้จักมานานละพี่จะเอาให้คันนี้เอาไปทำมาหากินผมบอกเลยนะฮะรถถูกมากถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับกันแดดกันฝนกันลมได้ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูฮะอยู่ตรงนู้นเลยครับ สวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้าแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะตอนนี้นะครับทุกคนครับตอนนี้ครับพัทยาฝนตกนะผมก็เลยเอารถคันนี้ฮะมาจอดไว้ที่นี่ฮะที่อู่ฮะเพราะว่าอะไรไหมฮะเกิดปัญหานิดนึงครับอย่างรถคันนี้นะฮะ MRS คันนี้นะฮะที่ผมเจอปัญหานะครับอะไรครับคือผมจอดทิ้งไว้มาแล้วก็มันจะมีน้ำซึมเข้าตรงนี้นะครับผมก็เลย save ก่อนดีกว่ากลัวว่าน้ำจะท่วมนะครับก็เลยเอามาจอดไว้ที่นี่ฮะ อย่างคันแดงของผมเป็นคันนี้นะฮะผมห่วงมากๆเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เซลล์นะ ถ้าจะ sale คันนี้ <laughs> ไว้ตรงนี้นะครับ ก็คันนี้ก็จะขายนะครับก็จะขายออกครับเพราะไม่ได้ใช้เลยนะครับกับคันนี้ก็ราคาเดิมครับถ้าเกิดว่าใครที่ตามครั้งที่แล้วฮะก็ยังยิงราคาเดิมฮะ799,999 บาท เอาประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าจากที่แล้วผมปกติผมว่าจะขายอยู่ประมาณ 800,000 กว่านะครับ 890,000 นะฮะแต่ปรับราคาลงมาฮะ รถคันสีแดงนะครับผมจะเอามาทำคลิปบ่อยๆนะครับเพราะว่าคันนี้ฮะเจอปัญหาเหมือนกันครับ ปัญหาของเขาฮะหลังคาตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเป็นหลังคาแข็งนะฮะแต่ว่าช่วงข้างล่างฮะมันจะเป็นเหมือนตะแกรงใช่ป่ะ ตะแกรงอ่ะมันมีน้ำซึมฮะผมกลัวว่ามันจะซึมเข้าไปใน ห้องเครื่องนะครับแล้วก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องพวกหัวเทียนนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถสะสมของผมฮะจริงๆแล้วนะฮะผมบอกเลยว่า รถของผมจะมีสะสมประมาณ3คันนะฮะสะสมประมาณ3คันก็แต่คันนี้ มันซ้ำกับคันนี้ผมว่าจะเปลี่ยนจากคัน สีส้ม ไปเป็นรุ่นอื่นฮะอาจจะซื้อมาใช้เป็นรุ่นอื่นฮะก็อยากจะขายคันนี้ออกก่อนครับคันนี้โอ้ผมตั้งใจเก็บไว้นานนะประมาณ ผมที่ผมซื้อมาน่ะที่ผมจำได้นะประมาณ 4-5 ปีนะผมซื้อมานะผมว่าผมต่อภาษีไปละ3 ปีนะฮะต่อภาษีไปแล้วฮะ มันจะหมดกับการค่าใช้จ่ายต่อภาษีเปลี่ยนแบตมา3ลูกนะครับเพราะว่าเราซื้อแบตมานะครับ ลูกละ1,000 บาทเกือบ 2,000 นะประมาณ3ลูกนะฮะตอนนี้ก็ไม่มีแบตนะเพราะว่าแบตมันเสื่อมนะฮะถ้าเกิดว่าใครจะเอาก็ต้องผมก็ต้องหาแบตมาใส่ใหม่นะครับเคยรีวิวไปครั้งที่แล้วนะครับก็ซื้อมาถามว่าซื้อมามันมีต้นทุนนะมีค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรป่ะครับเรื่องภาษีครับผมต่อภาษีทุกปีเลยฮะแล้วก็เปลี่ยนแบตเกือบทุกปีเพราะว่าอะไรป่ะคือผมซื้อมาแล้วผมไม่ค่อยได้ใช้ฮะช่วงแรกๆผมใช้อยู่นะครับแต่ว่าคือมันไม่ได้ใช้อันนี้คือเป็นรถสะสมนะฮะคือเป็นรถหายากนะครับก็อาจจะมีคอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์ว่า เห็นตรงนู้นตรงนี้ถูกกว่าฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าตรงไหนถูกกว่าก็เอาตรงนั้นถ้าเกิดว่าคุณพอใจตรงไหนก็ซื้อตรงนั้นฮะถ้าเกิดว่าตรงนั้นมันโอเคกับรถคันนี้นะครับใช้ระบบแก๊สอย่างเดียวนะครับเพราะว่าระบบน้ำมันนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องปั๊มนะครับก็คันนี้ก็ขายนะครับคันนี้นะฮะ นี่คันนี้ฮะจริงๆแล้วผมซื้อมาเพื่อที่จะเก็บนะเพราะว่าผมชอบนะฮะคือมันเป็นรถคุณปู่ฮะเป็นรถที่ หายากแล้วก็ในอดีตฮะเพราะว่าปู่ผมก็เคยใช้อยู่นะฮะผมก็นึกถึงปู่แล้วก็ ลอง ซื้อเห็นแล้วก็เห็นก็ชอบนะฮะเห็นแล้วก็ชอบก็ซื้อมาเก็บไว้แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้ฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเอาไปดูแลต่อนะครับเอาไปรักษาต่อก็สามารถที่จะเอาไปได้นะก็ขายอยู่ที่ 70,000 นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ทักทายมาฮะอย่าเพิ่งบอกว่าแพงหรือถูกนะครับมันอยู่ที่คนชอบจริงๆนะ มันอยู่ที่คนชอบจริงนะฮะคันนี้เนี่ย เดี๋ยวรีวิวคันนี้ดีกว่า คันนี้นะฮะนิสสันจุ๊บนะฮะคันนี้นะฮะ จริงๆคันนี้ผมตั้งใจว่าซื้อมานะครับซื้อมาแล้วก็เอามาไว้ส่งลูกไปโรงเรียนใช่ป่ะแต่วันนี้นะฮะวันนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็ขายนะเพราะว่าผมซื้อมาขายไปอยู่แล้วครับเพราะคันนี้ผมก็ยังใช้อยู่ปกติฮะปัญหายังไม่เกิดฮะ นิสสันจุ๊บปี 2014 นะฮะคันนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวอัปเดตให้ทุกคนได้ชมทีนะฮะถ้าเกิดว่าสวยๆนะฮะรถสวยๆกิ๊บๆเลยนะฮะถ้าจอดอยู่ตามเต็นท์ตามโชว์รูมนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ตามเต็นท์ตามโชว์รูมฮะเขาขายอยู่ประมาณที่ 265,000 บาทฮะถูกที่สุดนะครับอยู่ประมาณ 245,000 ฮะแต่วันนี้นะฮะสำหรับ FC เลยครับทุกคนครับอันนี้คือตัวท็อปนะได้ตัวท็อปสุดนะฮะวันนี้เอาไปที่ 199,000 ฮะขอเป็นเงินสดนะเพราะว่า รถนิสสันนะครับไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้วนะครับก็ขอเงินสดอย่างเดียวครับนี่ก็คือเป็นรถลูกค้านะครับที่เอามาซ่อมนะ วันนี้ครับวันนี้นะฮะถ้าเกิดว่าใครติดตาม Tee Pattaya อยู่นะฮะวันนี้นะผมจะพาไปดูรถอีกคันหนึ่งที่ผมได้มาฮะมันมีพี่ชายผมที่อยู่พัทยาเขาบอกว่าเต้เอารถคันนี้ไปขายเถอะพี่อ่ะ ดูเรามานานละแล้วก็รู้จักมานานละพี่จะเอาให้คันนี้เอาไปทำมาหากินฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปดูฮะรถหลักหมื่นกันครับผมบอกเลยนะฮะรถถูกมากถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับกันแดดกันฝนกันลมได้ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูฮะอยู่ตรงนู้นเลยครับไปรถหลักหมื่นฮะ จอดอยู่ตรงที่บ้านน้องพึ่งครับถ้าเกิดว่าใครจำได้ฮะน้องพึ่งฮะรถน้องพึ่งเขาก็ยังใช้อยู่นะฮะนี่เขายังใช้อยู่ฮะทุกวันฮะเขาใช้อยู่ทุกวันคันนี้นะฮะโคโรล่าจะเป็นออติสใช่ไหมคันนี้น่าจะเป็นโคโรนานะครับถ้าเกิดใครจำได้ฮะรุ่นนี้นะผมเลยว่าเป็นรถที่ยอดนิยมยอดฮิตมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ขับคันนี้ผมบอกเลยว่า หล่อเลยครับผมบอกเลยสาวๆโหกรี๊ดกร๊าดเลยฮะเพราะว่ารถรุ่นนี้ถ้าเกิดสมัยก่อนฮะ สมัยก่อนน่าจะตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะฮะรถคันนี้นะฮะรุ่นนี้นะครับก็รุ่นปี 39 นะแต่ว่า สภาพมันเก่านะครับอันนี้คือผมขายตามสภาพนะเพราะว่าอะไรปะคือผมจะไม่เก็บงานไม่เก็บสีไม่อะไรเลยนะครับเพราะว่าขายอย่างนี้นะครับได้มาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้เลยครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้เดิมสวยไหมนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงนะฮะสภาพสีสันผมบอกเลยว่ารถคันนี้ตีอาบนะแต่คือผมขายอย่างนี้เลยนะครับลองมาดูก่อน เนี่ยฮะสีเขาเคยเก็บงานมาแล้วครับสีมันเคยเก็บงานมาแล้วนะครับเขาเคยเก็บงานมาแล้วก็สีจะมีรอยแตกนะเห็นไหมครับมีรอยแตกนะครับเห็นไหมครับภาษีต่อมาแล้วเข้า68เลยนะครับ ยางครับยางก็พอใช้ได้นะครับยางโอเคนะครับพอใช้ได้ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ สีเคยเก็บงานมาแล้วมันแตกครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้ทุกคนครับ รถราคาหลักหมื่นจริงฮะนี่ ข้างหลังนี่ฮะ ข้างหลังเห็นครับคันนี้ก็มีรอยแตกฮะแต่ผมอยู่ว่า คือผมไม่อยากให้ทุกคนเก็บงานนะเพราะอะไรป่ะคือถ้าเกิดว่าเก็บงานแล้วมันต้นทุนมันสูงนะถ้าเกิดต้นทุนมันสูงเนี่ย ก็ถือว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายนะแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าอยากให้มันสวยๆฮะไปตีอาบนะครับก็ประมาณ10,000กว่าบาทนะ12,000นะก็ถือว่าโอเคฮะเก็บงานให้สวยก็ถือว่าเอาไว้ใช้นานๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดให้ราคาแบบถูกๆฮะเนี่ยฮะ โคโรนานะเห็นไหมครับโคโรนานะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้นะฮะเห็นไหมครับมันจะเป็นริ้วรอยครับ สีฮะมันจะมีพองๆนะฮะเห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวมาลองดูฮะว่าสตาร์ทติดไหมครับ เนี่ย เดี๋ยวมือกล้อง ดึงให้พี่หน่อยเพราะว่ามันเหมือนตัวสายยางน่ะมันจะมีปัญหาดึงครับ ดึงฝากระโปรงเลย นะฮะถ้าให้ดีฮะต้องให้ช่างเขาทำให้นิดหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นที่ ยางนะครับเนี่ย ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวห้องเครื่องก่อน ห้องเครื่องก็ถือว่าโอเคฮะจะมีน้ำมันนิดๆนะฮะ คานเดิมนะฮะคันนี้ได้คานเดิมนะเห็นเม็ดอาร์ตไหมนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะเห็นครับแต่ว่าคันนี้มีการเปลี่ยนแบตนะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลูกหนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อน้ำนะครับเพราะหม้อน้ำมันรั่วนะฮะ เจ้าของเขาเลยเปลี่ยนให้ฮะ แผ่นเพจฮะแผ่นเพจอยู่ครบนะฮะมอกอยู่ครบนะฮะแล้วก็ตัวเลขคัสซีฮะตัวถังฮะตัวเลขตัวถังยังสวยงามนะฮะอยู่ครบฮะไม่มีการตัดต่อนะฮะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับฝากระโปรงฮะ ฝากระโปรงมีการเก็บงานมาแล้วนะครับเนี่ยแต่ว่าได้ฝากระโปรงเดิมอยู่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ซุ้มเดิมนะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวลองขับให้คนได้ชมว่ารถคันนี้โอเคไหมนะฮะ รถคันนี้ฮะผมซื้อมาผมจอดนะผมยังไม่ได้สตาร์ทนะฮะถ้าเกิดว่าผมสตาร์ทนะฮะ ผมยังไม่สามารถจับตรงนี้ได้ฮะนี่คือการวิธีการลองรถนะฮะที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอะไรป่ะ คือถ้าเกิดว่าเราวอร์มเครื่องไว้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราวอร์มเครื่องไว้แล้วเนี่ยรถน่ะ พวกระบบเกียร์ฮะระบบเครื่องฮะมันสามารถ run แล้วฮะมันสามารถวิ่งได้ปกติฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองรถนะฮะต้องลองตอนเย็นๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถมันมีปัญหาอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ทุกคนได้ชมฮะว่าเสียงเครื่องโอเคไหมครับ จอดไว้ประมาณน่าจะประมาณอาทิตย์แล้วครับประมาณอาทิตย์แล้วฮะ พอดีพี่เขาแบ่งมาให้นะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเล่มก่อน คันนี้มันเป็นปี39นะนี่ฮะเล่ม จะแบบนี้ฮะเป็นสีฟ้านะแล้วก็มีชุดโอนครบนะฮะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ว่าจะติดไหมครับเพราะว่าจอดไว้สักพักแล้ว ติดนะฮะเพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นแบตใหม่นะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
สายลมจางๆยังล่องลอยจากแดนไกล
เครื่องเสียงดังมากเลยครับ เครื่องเสียงดังเลยนะฮะ ดังมากเครื่องเสียงครับ ก็อ่ะมาดูเครื่องก่อนครับ เครื่องก็ถือว่าโอเคนะฮะ เห็นไหมครับ อย่างนี้คือ ยังถือว่าปกตินะเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปเช็คเกียร์ก่อนว่าเพราะว่าระบบนะฮะถ้าเกิดว่า เครื่องโอเคนะครับ เครื่องโอเคนะฮะเกียร์จะโอเคไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา warm เครื่องไว้นะฮะหรือว่าสตาร์ททิ้งไว้นานๆฮะ เครื่องมันจะร้อนแล้วเราจะเช็คเกียร์ไม่ได้นะครับ อ่ะมาดูก่อนครับ อ่ะโอเค ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะมาเช็ค เกียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูแอร์ก่อนครับแอร์เย็นไหม ระบบแอร์เย็นนะครับระบบแอร์เย็นเครื่องเสียงดังนะฮะทุกครับเครื่องเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวจะเช็คเกียร์ถอยหลังก่อนนะครับ มีกระตุกไหม ถอยได้ปกตินะครับ ตัวดีฮะ ออกตัวได้ปกตินะฮะโอเค ถือว่าสบายใจนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปลองขับอีกทีนะฮะ เดี๋ยวให้ดู body ก่อนดีกว่าครับ ให้ดู body ก่อนนะครับ โอเคเกียร์ปกติเครื่องโอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลังก่อนครับ น่าจะใช้กุญแจนะฮะเพราะว่าตัวนั้นน่าจะเสียนะรถมันเก่าค่อนข้างจะเก่ามากนะเพราะว่าอะไรป่ะมันมีบางครั้งนะฮะที่เวลาผมซื้อรถเก่ามาฮะ คนจะชอบคอมเมนต์ว่า บางคนก็จะมองว่าเป็นขยะบ้างฮะขยะวิ่งได้บ้าง บางคนก็บอกว่าแพงไปรถอย่างนี้นะฮะแพงไปนะฮะจริงๆอย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้ซื้อรถรุ่นนี้นะฮะหรือว่ารถเก่าๆแบบนี้นะฮะเอามาขายคนรวยนะเพราะว่าอะไรป่ะเดี๋ยวนี้คนรวยฮะเขามีตังค์เยอะใช่ไหมเขาก็เอาเงินไปซื้อรถไฟฟ้าหมดฮะผมซื้อรถเก่ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์คนที่กำลังเริ่มต้นใหม่ๆครับหรือว่าเอาไปขนของได้ฮะเอาไปให้ลูกน้องขับก็ได้นะครับคันนี้นะฮะ คือขับคือไม่ต้องเสียดายนะครับคือมันเกี่ยวมันชนมันอะไรคือเราไม่ต้องเสียดายฮะเดี๋ยวมาดูข้างหลังก่อนครับข้างหลังรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนครับแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีแล้วนะนี่ฮะ ไม่มีแล้วนะครับแก๊สไม่มีแล้วนะฮะเขาเคยติดแก๊สมาก่อนครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ คือตรงนี้ มุมนี้ฮะได้เดิมนะครับได้เดิมนะฮะแต่ว่ามีมุมนี้นะครับคือเขาเคยเก็บงานมาฮะแต่ว่าเก็บสีมาแต่ว่ามันเหมือนว่ามีรอยกระแทกตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะแล้วเขาเก็บสีมาสีมันอาจจะร่อนๆนะครับ ฝากระโปรงฮะฝากระโปรง ก็น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับฝากระโปรงเปลี่ยนมาแล้วครับ อ่ะคือเราจะไม่ดูสภาพแล้วฮะ คือสภาพแบบนี้เราจะไม่ดูแล้วเพราะว่าอะไรป่ะ คือสภาพถ้าเกิดมองอย่างนี้นะฮะ คือถ้ามองอย่างนี้คือแบบว่า สีก็คือทั้งคันเลยนะครับร่อนทั้งคันเลยฮะแต่ว่า เราดูที่มันขับได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวบอกราคาก่อนครับ ราคาคันนี้นะฮะคือรถมันไม่สวยเนาะสีสันไม่สวยนะฮะแต่วันนี้เอาไปแบบว่า ถูกๆเลยฮะ 39,000 บาทนะราคานี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปลองสักนิดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะฮะเพราะว่าผมบอกเลยว่ารถคันนี้ผมขายตามสภาพนะ เครื่องเกียร์นะฮะที่ผมลองคือปกตินะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปลองขับอีกทีว่าช่วงระบบช่วงล่างมันโอเคไหมนะฮะ นี่ฮะโอเคนะฮะก่อนจะตัดสินใจซื้อนะฮะเพราะว่าบางคนนะฮะก็อยู่ค่อนข้างจะไกลนะฮะ แต่ถ้าเกิดคนอยู่ใกล้ๆนะฮะก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทปกตินะฮะเครื่องเสียงนะฮะผมบอกเลยว่าดังเลยนะครับ นี่
สายลมจางจางยังล่องลอยจากแดนไกล
คือเจ้าของรถก็คงจะรักรถเหมือนกันฮะคงจะดูแลนะฮะเพราะว่าเขาได้ทำต่อได้ติดได้ต่อเครื่องเสียงเอาไว้นะครับระบบแอร์เย็นนะครับเย็นนะฮะ นี่นะเลี้ยงให้สุดเลยนะครับเย็นนะฮะ กระจกนะฮะกระจกนะฮะรู้สึกว่า ใช้ได้แค่บานเดียวนะครับบานตรงนี้นะฮะบานคนขับนะครับ นี่ฮะ อ๋อข้างหลังก็ใช้ได้นะครับ แต่ฝั่งนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้2บานนะครับใช้ได้2บานนะฮะ รถคันนี้เครื่อง 1.6 นะฮะ 1.6 นะฮะมันจะมีเครื่อง 2,000 กับ 1.6 นะครับ ไปทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองนิดหนึ่งนะฮะเร่งของรถคันนี้นะฮะระบบอัตราเร่งของรถคันนี้ฮะถือว่าปกตินะแต่ว่าแต่รถนะฮะไม่ดังนะฮะเนี่ยฮะผมได้กดเมื่อกี้นะฮะ ไม่ดังนะครับ ไม่ดังนะครับแล้วก็ช่วงเบรกนะฮะช่วงเบรกก็เหมือนจะน่าจะ มันจะวูบๆนิดหนึ่งฮะเนี่ยค่อยๆย้ำนะครับนี่ฮะ ผมว่าน่าจะ ต้องให้ช่างเช็คนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าระบบเบรกอะเหมือนจะมีปัญหานะเนี่ยฮะ เวลาผมเบรกผมรู้สึกว่ามันต้องเหยียบให้สุดเลยนะครับ เนี่ยมันถึงจะจอดนะฮะ แต่ถ้าให้ดีฮะต้องให้ช่างเช็คนิดนึงฮะแล้วก็ ระบบเลี้ยวนะฮะระบบเลี้ยวนะฮะถ้าเกิดว่ารถนะฮะวิ่งทางตรงแบบนี้นะฮะปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยวนะฮะเลี้ยวหมุนพวงมาลัยสุดๆฮะมันจะดังกึกกึกกึกนะฮะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่เพลาขับนะครับ เพลาขับถ้าเกิดพูดถึงฮะไม่กี่บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่กี่บาทนะครับก็สามารถที่จะเอาไปซ่อมบำรุงได้ฮะรุ่นนี้นะฮะถ้าเกิดว่าสวยๆกิ๊บๆฮะก็ยังมีในเพจฮะก็ขายอยู่ที่ 60,000 กว่านะฮะ ก็มี 80,000 กว่าก็มีนะครับแต่วันนี้ทุกคนครับวันนี้นะฮะราคาแบ่งปันนะครับราคารถเก่าฮะราคา เกษตรกรนะฮะราคาแบบว่า มันก็ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ฮะกันแดดนะครับเนี่ยกันแดดนะครับกันฝนนะครับพาลูกพาหลานนะฮะไปโรงเรียนได้นะครับพาพ่อพาแม่นะครับไปโรงพยาบาลได้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยฮะโดยที่ว่า ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ฮะเพราะว่ามอเตอร์ไซค์พูดถึงนะฮะมันก็อันตรายนะแต่ว่ารถยนต์นะฮะมันจะ safe กว่านะครับ อัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะฮะผมจะไม่ ขับเร็วนะครับเพราะว่า ผม กลัวเรื่องเบรกนะฮะ เนี่ยก็ถือว่าโอเคฮะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะคลิปนี้ฮะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเดี๋ยวผมจะหารถใหม่ๆมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ